อัอิมาเนี่ยมันต้องมาจากใจไม่ใช่จากสติปัญญาอย่างเดียวสติปัญญาอย่างเดียวไม่ได้ก่อให้เกิดอิมานมันมีส่วนเกี่ยวข้องแต่สำคัญกว่าสติปัญญาคือหัวใจอย่าใช้แต่สติปัญญาอย่างเดียวสติปัญญาต้องมาบวกกับหัวใจมันจึงจะเกิดอิมานได้ และเมื่อไรก็ตามที่อิมานจากใจไปบวกรวมกับสติปัญญาได้นั่นแหละคือกุญแจที่จะทำให้เราไขความลับต่างๆในอัลกุรอานออกมาได้อย่างมากมายเหลือเกินที่มันติดอยู่ก็คือเหมือนกับหัวใจของเราถูกปิดด้วยกุญแจหรือกรอนที่ลั่นเอาไว้นะที่อาลารย์ถามว่า อ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها? พวกเขาไม่ได้ใคครร่วญอัลกุรอานหรือหรือว่าหัวใจของเขามีกุญแจปิดอยู่เห็นไหมอัลกุรอานเนี่ยถ้าหัวใจมันปิดเราจะไม่ได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานอยากจะได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานต้องเปิดใจก่อนไม่ใช่อ่านอัลกุรอานด้วยปัญญาอ่านอัลกุรอานด้วย ใจก่อนปัญญาตามมาทีหลังแล้วเราจะได้รับประโยชน์จากมันอัลลอลามี ذ ل ا ل ك ล ا ب ولا ريب فيه ีลับอกว่า ذ ا ل ك ت า ب و ลา ريب ف ฟีคำีเลมี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆอีกพุดลลิลมุตตะิมีทางนำสำหรับบรรดาคนที่ยำเกรงต่อพระองค์ใครคือคนที่ยำเกรงต่อพระองค์ อันดับแรกเลยอัลลซีนายุมีนูนะบิลลบ่เบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งที่ไกลแบสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็นอันนี้มันเป็นเหมือนม่านบางๆยากมากม่านมันบางมากแต่จะผ่านไปเนี่ยยากมากสำหรับคนที่ดื้อด้านสำหรับคนที่ไม่ยอมเปิดใจเนี่ยแแม้ว่ามันจะน,นิดเดียวแต่มันก็ผ่านไปยากเหลือเกิน แต่เมื่อไรก็ตามที่เปิดใจม่านนี่จะถูกเลิกออกไปเนี่ยเจอข้างหน้าเนี่ยมาชาอัลลอฮ์เหมือนคลังความรู้ที่เปิดทะลุถึงวันอัคิรห์เลยคนละเรื่องกันเลยเมื่อไรก็ตามที่เราสามารถเอาม่านอัลอีมานุบิลไกบเนี่ยออกไปจากหัวใจของเราออกไปได้เนี่ยเราจะเห็นความรู้ต่างๆ ที่ระบุอยู่ในคำพีของอั Allah Subhanahu Taala นับไม่ถ้วนจริงๆ